สวัสดีครับวัยรุ่น คลิปนี้เราจะไม่พูดถึงเซ็นเซอร์เราจะมาตอบคำถามที่ หลายๆ คนถามทัก inbox มาถาม ว่า Harley อยากจะ flushing oil ล้างเครื่อง ทำยังไงดีจะล้างแบบไหนดี อันนี้คลิปนี้ ผมไม่ได้บอกว่าวิธีผมถูกต้อง100%ผมไม่ได้บอกว่าวิธีคลิปนี้ที่เราจะพูดนี่ไม่ได้หมายความว่า วิธีผมจะถูกต้อง100%แต่ผมลองมาหมดแล้ว ผมว่าวิธีที่ผมกำลังจะพูดนี้ เป็นวิธีที่ดีที่สุด ก่อนอื่นการ flushing oil คืออะไร ก็คือการ ล้างระบบน้ำมันเครื่อง ล้างระบบน้ำมันเครื่องคราวนี้ในบ้านเรา ในโลกเราเนี่ยมันมีกี่วิธี เบื้องต้นหลักๆก็มีไม่กี่วิธี มีแค่สองสามวิธีหนึ่ง ล้างด้วยการเติมหัวเชื้อ เขาเรียกอะไรน้ำยาล้าง น้ำยา flushing ที่เติมผสมกับน้ำมันเดิมที่มีอยู่ก่อนที่จะถ่ายออก สองถ่ายน้ำมันออก แล้วเติมน้ำยาน้ำมัน flushing เข้าไปทั้งระบบ แล้วก็สตาร์ทอะไรอย่างเงี้ยสามวิธีที่สามเนี่ยคือวิธีที่ผม อยากจะแนะนำคือการล้างระบบด้วยตัวน้ำมันมันเอง เป็นยังไง เอาเรามาไล่แบบวิธีแรกวิธีแรกก็คือบ้านเรามันจะมีน้ำยาอยู่ตัวหนึ่งเป็นขวดขวดหนึ่งก็ประมาณ คืบหนึ่งยาวสูงประมาณคืบหนึ่งขวดเล็กๆประมาณสัก500ซีซีประมาณนี้ก็คือวิธีการก็คือมันก็จะเติมใส่ ในผสมกับน้ำมันเครื่องเดิม แล้วสตาร์ท warm เครื่องแล้วก็ถ่ายออก แล้วเราก็ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันตามปกติมันจะเป็นน้ำยาที่ไปขจัดคราบ ภายในเครื่องยนต์ให้เรา ก็มีแค่นี้วิธีการมีแค่นี้คือเติมเข้าไปแล้วก็สตาร์ท warm เครื่องแล้วก็ถ่ายออก แล้วก็ค่อยเติมน้ำมันใหม่เข้าไป ส่วนวิธีที่สองก็คือถ่ายน้ำมันเดิมออก แล้วมันก็จะมีน้ำยา flushing oil ถ้าเราไปซื้อของรถยนต์ถ้าเป็นของรถยนต์ก็แกลลอนหนึ่งก็ประมาณ4ลิตรเราก็เติมใส่เข้าไปทั้งนั้นเลยแล้วก็สตาร์ท warm เครื่องแต่ห้ามเบิ้ลในกรณี flushing oil ห้ามเบิ้ลนะครับถ้าเติม flushing oil pure 100%ห้ามเบิ้ลเพราะว่าความเหลวของน้ำมัน flushing oil มันไม่ข้น มันไม่ข้น มันเหมาะแก่สตาร์ท warm เครื่องแค่นั้น แล้วก็ถ่ายออก แล้วก็ทำอยู่แบบนี้สักสองรอบ เพื่อให้น้ำมันมันใสแล้วเราถึงจะเติมของใหม่เข้าไป ส่วนวิธีที่สามคือวิธีที่ผม ลองแล้วผมคิดว่ามันดีที่สุด อีกสองวิธีที่ผ่านมาก็ดีแต่ทำใช้ได้เหมือนกันตามปกติ ก็คือใช้น้ำมันเครื่องปกติ ใช้น้ำมันเครื่องปกติ ก็เหมือนเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องสองรอบสามรอบอ่ะแต่เราเปลี่ยนณตอนนั้นก็คือถ่ายของเดิมออกเอาน้ำมันเครื่องใหม่ปกติเลยน้ำมันเครื่องปกติใส่ แล้วก็สตาร์ท warm เครื่องไปขี่รอบไปขี่สักรอบนึงก็ได้กลับมาแล้วก็ถ่ายออกเลย แล้วก็เติมอันชุดใหม่เข้าไปอีกแล้วก็ไปขี่จนกว่ามันจะใสแต่วิธีนี้อาจจะเปลืองหน่อยอาจจะเปลืองหน่อยถ้าใครไม่กล้าใช้น้ำมันยี่ห้ออื่นก็ต้องใช้ Harley เหมือนเดิมซึ่งมันเปลือง แต่เทคนิคของเราจะแนะนำก็คือซื้อน้ำมันเครื่องปตทเวฟปกติ หลายๆคนจะงงว่ามันจะใส่ได้ด้วยเหรอ แล้วเราต้องทำความเข้าใจกับระบบเครื่องยนต์ Harley ก่อน ถ้าเป็น twin cam M8 Evo เครื่องคือเครื่องคลัตช์คือคลัตช์เกียร์คือเกียร์ไม่เกี่ยวกันแล้วนี้เราพูดถึงในระบบเครื่องอย่างเดียวมันจะไม่ไปเกี่ยวกับคลัตช์กับเกียร์ แต่ถ้าเราเป็น Sportster เครื่องก็คือเครื่องคลัตช์กับเกียร์อันเดียวกัน แต่เครื่องมันก็ยังคือเครื่องไม่เกี่ยวกับระบบคลัตช์กับระบบเกียร์จำไว้ ซึ่งวิธีการนี้ก็คือไอ้ที่ผมจะบอกก็คือ เราถ่ายน้ำมันเครื่องออกแล้วเราไปซื้อน้ำมันปตทน้ำมันเวฟอะน้ำมันที่เปลี่ยนเวฟอะขวดเบอร์40ก็ได้เบอร์40เหลวเบอร์40ก็สมมติว่าคันนี้สมมติ Sportster ใช้3ขวดเราก็ซื้อมา3ขวด3ลิตรแล้วเราก็ถ่ายออกแล้วเราก็เติมน้ำมันเวฟใส่เข้าไป แล้วเราก็สตาร์ท warm เครื่องหรือไปขี่รอบนึงก็ได้ทำไมถึงอยากให้ไปขี่ เพราะว่าการ warm เครื่องอยู่กับที่มันเป็นรอบต่ำซึ่งแรงอัดแรงดันน้ำมันมันน้อย ไปขี่เราก็จะได้บูนบานบูนบานแรงอัดแรงฉีดมันก็จะฟืดฟาดฟืดฟาดเพื่อให้มันไปฉีดให้ได้หมดกลับมาก็ถ่ายออก แล้วก็เติมน้ำมันปตทเวฟชุดใหม่ไปอีก3ขวด ทำแบบเนี้ย ประมาณสัก3รอบ ผมบอกเลยใสปิ๊งเครื่องนี้ใสปิ๊งแล้ว แล้วข้อดีของมันคือ แต่ข้อดีของมันจะมีข้อดีแตกต่างจาก flushing oil เพราะอะไรเพราะว่า Harley มันไม่ใช่เครื่องญี่ปุ่นที่น้ำมันเครื่องนอนก้น คือน้ำมันเครื่องอยู่ในเครื่องแล้วนอนก้นที่จะถ่ายออกหมด Harley มันถ่ายยังไงก็ไม่หมด ถ่ายน้ำมันให้ตายยังไงก็ไม่มีทางหมด เพราะถ้าใช้น้ำยา flushing oil ปุ๊บเนี่ยเวลาที่เราถ่ายอ่ะมันถ่ายไม่หมดจดอาจจะเหลือ200 300หรือ5หรือถึง500ซีซีก็ได้ที่คาเครื่องอยู่ แล้วพอเราเติมน้ำมัน Harley เข้าไปเนี่ยกลายเป็นว่าน้ำมัน Harley มันไปผสมกับ flushing oil แล้วเราก็จะใช้แบบนั้นไปอีก 8,000 กิโล แต่ถ้าในกรณีวิธีการที่ผมแนะนำเนี่ยคือต่อให้ถ่ายน้ำมันเครื่องเวฟไม่ออก หรือถ้าให้ดีคุณก็ไปซื้อน้ำมันเครื่องเบอร์50ก็ได้ แต่ถ้า เอาแบบถูกๆก็เวฟขวดละ100กว่าบาท150ถ่ายเติมถ่ายเติมถ่ายเติมถ่ายจนมันใสต่อให้เราถ่ายน้ำมันเครื่องออกไม่หมดเราเติม50เข้าไป มันก็ยังผสมกันก็ยังไม่เป็นอะไร มันก็ยังไม่เป็นอะไรเพราะมันเป็นน้ำมันเครื่องจากน้ำมันเครื่อง แค่เป็นน้ำมันเครื่อง50ไปผสมกับ40อีกนิดนึง มันก็ยังดีกว่าน้ำมันเครื่อง50ไปผสมกับ flushing oil เพราะอะไรทำไมผมถึงแนะนำวิธีที่3เพราะว่า ผมมองแล้วว่าน้ำมันเครื่องก็คือน้ำมันเครื่องต่อให้มันผสมกัน มันก็ยังคือน้ำมันเครื่อง แต่วิธีการนี้อาจจะเปลืองหน่อยเพราะมันถ่ายมันหลายรอบสำหรับคนที่อยากให้มันใสและสะอาด เราก็ถ่ายไปเติมไปถ่ายไปเติมไป แต่โดยปกติที่ผมทำอยู่ประมาณ3รอบ3รอบก็น้ำมันเครื่องขวดละ150 3ขวดก็450ก็เท่ากับว่า450 3รอบ450คูณ3 4 32 5 35 100 1,350 บาท เท่ากับว่าล้างเครื่องครั้งละ1,350 บาท แต่ถ้าน้ำยา flushing oil แกลลอนหนึ่งก็เกือบมี500ถึง1,000 บาท แล้วแต่ยี่ห้อมี500ถึง1,000 บาทก็พอกัน ผมเลยอยากจะแนะนำว่าถ้าใครที่อยากจะ ล้างเครื่องเอง โดยที่ปลอดภัย ไร้กังวล แน่นอนน้ำมันเครื่อง หรือคุณจะไปซื้อเลฟซอนขวดละ200 300ก็ได้ แต่เป็นเบอร์50เพื่อถ้าคุณเกรงว่า เบอร์50กับเบอร์40เป็นผสมกันแล้วเดี๋ยวมันจะเหลวคุณก็ซื้อ50มา แต่ว่าเป็นยี่ห้ออื่นเพราะน้ำมัน Harley มันแพง ขวดหนึ่ง4 5 4เกือบ500คุณจะเปลี่ยนไปไว้ละรอบละพันกว่าบาทพันกว่าบาทล้างที3รอบอย่างเงี้ยเกือบหมื่นโอ้โหล้างเบ็ดเสร็จแล้วเกือบหมื่น ยิ่งเป็น M8 นะผมบอกเลยโอ้โหจุก M8 เนี่ยจุก วิธีที่ดีที่สุดอย่างที่ผมบอกอะผมมองแล้วว่ามันดี ที่สุดสำหรับผมในเทียบกับวิธีอื่นๆที่บอกมา หรือถ้าใครไม่อยากจะ ล้างแบบนั้นก็ไปซื้อน้ำยา flushing แบบที่เติมก่อนที่จะถ่าย มันก็จะถ่ายได้แค่รอบเดียว มันก็จะทำได้แค่รอบเดียว เข้าใจไหมเพราะว่าเติมก่อนที่ถ่ายแล้วมันก็ถ่ายออกมาเลย มันทำได้แค่รอบเดียวแต่ถ้าเติมวิธีที่ผมแนะนำเนี่ยมันคุณจะล้าง4รอบก็ได้ล้างจนกว่ามันจะใสก็ได้น้ำมันคลัตช์น้ำมันฝั่ง primary น้ำมันเกียร์ก็เหมือนกันถ้าเป็น twin cam M8 Evo ก็เหมือนกันคุณก็ไปซื้อน้ำมันเวฟทั่วไปปกติล้างได้ คุณไปซื้อน้ำมันเวฟสตาร์ทใส่ขวดหนึ่งสตาร์ทถ่ายทิ้งใส่ขวดหนึ่งสตาร์ทถ่ายทิ้งในกรณีที่ น้ำมันเข้าแล้วมันเป็นชาเขียวใช้ได้เหมือนกันคุณก็ใส่แบบเนี้ยอาจจะหมดไปสัก5-6 ขวดก็ได้กว่าที่น้ำมันมันจะใส ส่วนใครที่อยากจะลองทำเองก็ ผมไม่ได้บอกว่าคุณต้องทำตามผมแบบนี้คุณเอาไปลองวิเคราะห์ดูว่ามันมี เหตุผลไหม มันมีแววดีกว่ากันไหมเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่อยากจะมา แนะนำสำหรับคนที่อยากจะถ่ายอยากจะล้างเครื่องเอง โอเคนะครับ